สวัสดีค่ะพ้อกับฟาร์มหมูป่าตายายอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายก็สิมีเรื่องมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ มาอัปเดตหมูน้อยให้เบิ่งนำทั้งมาเว้าให้ฟังนำเนาะค่ะ ดีใจหลาย อัน รัฐบาลเพิ่นยกเลิกอันนั้นแล้วเนาะค่ะเนาะ ยกเลิก กฎลงทะเบียนเลี้ยงหมูรายย่อยของเฮาแหม ยายเคยเว้าให้ฟังเนาะว่าคันแม่น กฎนี้ออกมายายก็สิปิดโตลงเซาเลี้ยง อันนี้เพิ่นยกเลิกแล้วว่าเลี้ยงได้อย่างสบายใจเออก็เลี้ยงต่อไปเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้เลี้ยงหลายดอกค่ะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมสำหรับผู้เฒ่า ที่บ่มีรายได้ ก็เลี้ยงหมูเป็นอาชีพเสริม ถ้าสำหรับคนหนุ่มเขาก็เลี้ยงหลายได้ล่ะเนาะผู้เฒ่ากำลังน้อยก็เลี้ยงพอได้ใช้ได้สอยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ยายผ่อนลงแล้ว เหลือบ่พอสิบแม่ดอกค่ะ อืม บางหนึ่งหันยายก็คิดเหลือตนอยู่คนมาซื้อนำยายไปเลี้ยงหลายคนอยู่มาซื้อไปเลี้ยงแบบว่าอยากเลี้ยงเป็นอาชีพเสริม เลี้ยงไว้เป็นอาหารแหน่เลี้ยงไว้ขายในชุมชนเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ว่าอั่นได้ยินเพิ่นว่า กฎหมายออกมาใหม่โอ้ยเหลือโตนหมู่กันเด้เหลือโตนหมู่ซื้อ ไปเลี้ยงใหม่ๆนะเงาะกำลังซื้อไปทอมเลี้ยง <laughs> มาโดนกฎหมายแบบนี้ กฎหมายเพิ่นว่าผู้ใดนำหมูเข้ามาเลี้ยงใหม่ อ่าหนึ่งโตขึ้นไปต้อง แจ้งเนาะค่ะเนาะอืม ก็ต้องแจ้ง ลงทะเบียน ล่วงหน้าอย่างน้อยอย่างต่ำสามเดือนเนาะค่ะเนาะ มันก็ตกใจแล้วสำหรับเกษตรกรคือเราเนาะผู้โตน้อยๆ อืม จนยายว่าฮ้วยคันกฎหมายนี้ออกมาข้อยก็เซาเลี้ยงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยซั้นดอก กลุ่มเลี้ยงหมู นำกันก็ได้เว้าให้เพิ่นฟัง ก็สิได้ปิดตัวลงบัดนี้ก็สิได้เปลี่ยนชื่อจากฟาร์มหมูป่าตายายเป็นอันใดบุ <laughs> มัน ชีวิตกำลังดีขึ้นเนาะค่ะเนาะคันว่ามีกฎหมายนี้ออกมามันก็ตกต่ำลงเลยแหล้ว มันก็บ่มีอาชีพสิหากินแล้วสำหรับ ผู้สูงอายุ ไปเฮ็ดอิหยังได้ไปรับจ้างเขาก็บ่เอา ก็เลี้ยงได้แต่เท่าหมูนี่ล่ะค่ะเลี้ยงหมูได้อยู่เลี้ยง ก็บ่ได้ เลี้ยงหลายดอกแล้วก็บ่มีกลิ่น เลี้ยงแบบนี้เลี้ยงแบบหมูหลุมเลี้ยงแบบนำดินแหมค่ะ หว่างหนึ่งหั้นก็ ยายก็เลี้ยงมาได้สิห้าห้าปีนี้ล่ะค่ะห้าปีนี้ล่ะ เพราะว่าละยายเลี้ยงมาปีหนึ่ง ปีหลังยายก็มาเฮ็ด YouTube อืมเฮ็ด YouTube ก็เพิ่งเฮ็ด YouTube ได้สองปีจั่งค่อย ได้สร้างรายได้ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจั่งค่อยมีรายได้ ปีที่สองจั่งค่อยได้รายได้ เพราะว่า อ่า เฮ็ดเทื่อแรกก็เจ็ดเดือนผ่านเนาะค่ะเนาะ ผ่านแล้วก็ อ่า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ จนครบ ครบร้อยเหรียญ ที่แรกก็สิบเหรียญก่อนเนาะค่ะเนาะ สิบเหรียญแล้วก็มาร้อยเหรียญ ร้อยเหรียญก็จั่งค่อยได้เงิน ปีที่สองปีใหม่พอดี <laughs> ได้ปีใหม่ได้ของขวัญปีใหม่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการเลี้ยงหมูถึงสิมีกำไรบ่มีกำไรเราก็ได้เก็บเศษเล็กเศษน้อยนี่ล่ะ การเฮ็ด YouTube ก็ได้เงินเสริมไป พอได้ซื้อกะปิปลาทูเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่ได้หลวงได้หลายดอก แต่มันก็เป็นความภูมิใจ เป็นความสำเร็จของเรา อืม ก็บอกกลุ่มเลี้ยงหมูซุคน ดีใจไปค่ะ โอ้ย หว่างหนึ่งหั้นยายนอนบ่หลับ ยายเสียใจหลายว่า โอ้ ก็บ่ได้เอาเข้ามาเลี้ยงใหม่แหล้ว เลี้ยงแต่เก่าพู้นแหล้ว เลี้ยงได้ห้าปีแล้วล่ะ แต่หมู่เขาตายหว่างหนึ่งปศุสัตว์เพิ่นว่าเจ้าบ่ได้จดทะเบียน ถ้าหมูเจ้าตายเจ้าก็คือบ่ได้เงินชดเชย ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าหมูยายก็บ่ได้ตาย คันตายยายก็สิบ่เรียกร้อง เพราะว่าก็ยายรู้ว่ายายบ่ได้จดทะเบียนเนาะค่ะเนาะ ก็เลี้ยงเล่นเล่นหัวหัวมันก็ค่อยไปหลายแม่เอง มันก็แพร่ออกไปเรื่อยเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงหมูป่ามันก็บ่ได้เลี้ยงยาก กินผักกินหมี่กินผักโป่งมันก็กิน เลี้ยงแบบง่ายง่ายสบายสบาย แต่สิให้ได้เงินเป็นก้อนเป็นกำคือหมูขาวเพิ่นมันก็บ่ได้แหละ เราบ่ได้ลงทุนหลาย เลี้ยงแบบชาวบ้านชาวบ้านเลี้ยงแบบพอเพียงเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ขอบคุณสำหรับ อ่า ที่เพิ่นยกเลิกเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณรัฐบาลที่เห็นใจคนยากจนคนรากหญ้าเนาะค่ะเนาะ โอ้ ซุมหนึ่งมันไปไสเบิดล่ะหมู ยายก็มาถ่ายเทื่อหนึ่งแล้วล่ะแต่เช้า มาเฮ็ดคลิปยาวแต่ว่าตั้งหลายตั้งเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเฮ็ดบ่ได้ลงบ่ได้ มันก็สิเป็นคลิปช็อตยายก็เลยมาถ่ายใหม่ เฮ็ดใหม่ยามมื้อแลงมันก็เลยเป็นมืดๆเนาะค่ะเนาะ นี่มันมืดๆ เพราะว่ามันห้าโมงกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ อืม อืม ไปเคลียร์หมูยามมื้อแลง แล้วก็มาเว้าดีใจไปเนาะเพื่อนๆกลุ่มหมูทั้งหลาย เพิ่นยกเลิกแล้วเด้อกฎหมายใหม่ที่เพิ่นหมวดเจ้าเว้าข้อยฟังว่ากฎหมายใหม่รู้ไปยายนั่น ข้อยรู้ข้อยก็นอนบ่หลับเนาะค่ะเนาะ ก็ไปไปนำอ่านเบิ่งอยู่ บัดนี้มื้อนี้โทรไปหา โทรไปหาพ่อค้าบ่แม่นโทรดอกส่งข้อความไปหาพ่อค้าว่ายังซื้อหมูอยู่บ่จ้า กฎหมายใหม่ออกมานี่สิเป็นตาเลี้ยงบ่รึสิเซาเลี้ยงเพิ่นว่า เพิ่นยกเลิกแล้วตัวยายเพิ่นว่าเลี้ยงได้สบายใจเลยเด้อเพิ่นว่า โอ้ อันนี้ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆก็เลยกดเข้าไปเบิ่งใหม่ว่า อ่า กฎหมายนี่เพิ่นยกเลิกอีหลีบ่ก็แม่นค่ะแม่นแม่นเพิ่นก็บอกยืนยันมาหลายคนอยู่เพิ่นว่าเพิ่นยกเลิกแล้วยายก็ไชโยแล้วนะคะดีใจ ดีใจสิได้เลี้ยงหมูต่อไป อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ยายหน่อยเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้คลิปนะเฮ็ดคลิปหน้าต่อไป สวัสดีค่ะ ดีใจบ่ เอาส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายฮักทุกคนเด้อจ้า คิดถึงทุกคนนะคะ